สวัสดีครับพบกับ Honor X7b รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honor เลยนะครับ รุ่นนี้ไม่แพงครับ 6,000 กว่าบาท แต่สเปคที่เรียกว่าใช้งานทั่วไปได้สบายเลย จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ แบตเตอรี่อึด แล้วก็เรื่องของความจุให้ถึง 256 กิกเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรให้ใช้งานบ้าง มาเริ่มจากหน้าจอแล้วกัน โดย Honor X7b เนี่ยมากับจอ IPS 6.8 นิ้วนะครับ ถือว่าใหญ่มาก และที่สำคัญคือขอบเขาบางเฉียบเลยนะครับ เหมาะกับการใช้งานแอปพลิเคชัน ดูหนังอะไรต่างๆ ได้แบบเต็มตาสุดๆนะครับ เจาะรูกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลแบบ Punch Hole ด้วย บอดี้ถือว่าบางทีเดียวเพียง 8.2 มิล น้ำหนัก 199 กรัมนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง USB Type C หูฟัง 3.5 ลำโพงด้านล่าง บนเป็นคู่สเตอริโอนะครับ และด้านข้างมีสแกนนิ้วบนปุ่ม power แบบนี้ โดยสีที่ผมถืออยู่คือสี Emerald Green นะครับ ก็จะเป็นผิวหลังแบบ matte เลยนะครับ สวยงามดีนะ แล้วก็มีกล้องความละเอียด 108 ล้านพิกเซลพร้อม Ultra Wide ด้วย ก็เป็นกล้องที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ แบบสบายๆเลยตามระบบมากับ Android 13 ครอบด้วย Magic OS 7.2 นะครับ ก็จะเห็นว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้าง smooth แล้วก็มีแอปพลิเคชัน มีเมนูเสริมอะไรต่างๆ มากมายอย่าง Control Center เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีshortcut จำนวนมากนะครับ ก็คือเข้าเมนูต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้หลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ติดมากับเครื่องหลากหลายเลยนะครับ จะเป็นธีมเป็น System Manager ที่เอาไว้จัดการตัวเครื่องนะครับ จะเป็น Clean Up เป็นบล็อกเบอร์บล็อกข้อความอะไรต่างๆ คุณสามารถทำได้นะครับ แล้วก็มี Device Clone ด้วยอันเนี้ยชอบเพราะว่ามันใช้งานง่ายครับ แล้วก็เอาไว้ย้ายไฟล์จากเครื่องเดิมมาเครื่องใหม่ได้แบบง่ายดายเลย มี SM Radio ด้วยสำหรับคนที่ยังฟังวิทยุแบบ manual อยู่ก็เพียงเสียบหูฟังแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยคุณสามารถลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้ตามปกติรวมถึงใช้งาน Google Service นะครับ จะเป็น Maps จะเป็นGmail อะไรต่างๆ คุณสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เขาจะมี Store ของ Honor อีกนะครับ อันนี้ก็เป็น optional แล้วกัน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคุณสามารถโหลดจาก Play Store ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีแอปอื่นๆ อย่างพวก Theme หรือ Wallpaper นะครับ คุณสามารถโหลดมาใช้งานได้เลย แถมส่วนใหญ่ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มีให้เลือกอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างหลากหลายพอสมควร กล้องบน Honor X7b อัปเกรดจาก Honor X7a พอสมควรนะครับ ตัวนี้มากับเซ็นเซอร์หลัก 108 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถ crop zoom 2x ได้แบบสบายๆเลย แล้วก็มี AI Scene ด้วย แล้วก็มี Ultra Wide ครับสำหรับถ่ายเลนส์มุมกว้าง สามารถถ่ายได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็มีลายน้ำแบบพิเศษด้วยคล้ายกับมือถือราคาแพงเลยนะครับวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ Full HD นะครับ แล้วก็มี Dual View สำหรับถ่ายกล้องหน้าพร้อมกับกล้องหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง Slow Motion Panorama อะไรต่างๆ AnTuTu ใน test ได้ประมาณ 200,000 กว่านะครับ คะแนนอาจจะน้อยนิดนึงนะ เพราะตัวนี้เนี่ยใช้ Snapdragon 680 ก็เป็นชิปที่mid low ประมาณนี้นะ แต่ใช้งานทั่วไปดีนะครับ คือเขาจูน ROM มาดีแหละ และเรื่องของ storage นะครับ ใช้ UFS 2.2 ตัวนี้มากับความจุ 256 กิก สามารถเพิ่ม micro SD ได้ด้วย
Onslaught. Bloodbath. Onslaught.
Honor X7b ก็เป็นอีกมือถือน่าใช้ในงบ 6,000 กว่าบาทนะ มากับอะไรบ้าง มากับหน้าจอขนาด 6.8 นิ้วขนาดใหญ่ แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็วด้วย กล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล ลำโพงสเตอริโอคู่บนล่างนะครับ เสียงดังฟังชัดเลยความจุ 216 กิก ก็เหมาะการใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรมาก แต่ก็เล่นได้นะ คือไม่ได้เล่นไม่ได้นะครับ ก็ลองทดสอบอยู่แล้ว เรื่องของการพกพาก็สามารถพกพาได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ มีให้เลือก 3 สีสันด้วยกัน ราคาอยู่ที่ 6,499 บาทกับแรม 8 กิก ความจุ 256 นะครับ ก็วางจำหน่าย 20 มีนาคมเป็นต้นไปผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปครับ